สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริสษา ทองพลัดค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง โรคระบาดที่กำลังเป็นไปแบบ อย่างแย่มากในตอนนี้นะคะ ก็คือโควิด -19 ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่ง ต้นกำเนิดของโควิด -19 นะคะ เขามีการสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากสัตว์ที่แพร่เชื้อมาสู่คนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นต้นกำเนิดของไวรัสที่อาจจะอยู่ในตลาดของจีนนะคะ ในตอนนั้นที่ระบาดแรกๆเลยนะคะ ซึ่งการแพร่เชื้อของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็คือ โดยหลักๆแล้วเนี่ย จะแพร่เชื้อทางการไอ การจาม หรือการสัมผัสผู้ที่เป็นโควิดนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็นใช่ไหม แล้วเราไม่ได้ป้องกันเนี่ย แล้วเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็คนที่เขาเป็นเนี่ย เขามาสัมผัสเราหรือไม่ก็เดินผ่านเรานะคะ ก็คือ มันสามารถติดกันได้โดยการที่เราหายใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันนะคะ ต่อไประยะฟักตัวของเชื้อนะคะทุกคน ระยะฟักตัวของเชื้อเนี่ย อาการจะแสดงใน 1-14 วันนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ประมาณ 5-6 วันเนี่ย อาการก็จะออกมา 97% แล้วนะคะทุกคน ซึ่งอาการของผู้ป่วยเนี่ยจะต้อง ดูแลให้ดีนะคะ ใน 14 วันนี้เราต้อง ดูตัวเองให้ดีนะคะ ว่าเรามีอาการตรงไหนหรือเปล่า หรือว่ามีอาการข้างเคียงตรงไหนไหม หรือว่าถ้ามีอาการข้างเคียงเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ต่อไปนะคะ การแพร่เชื้อเนี่ย จะ อันตรายมากเลยต่อทางเดินหายใจนะคะทุกคน เพราะว่าเชื้อของเราเนี่ย ถ้าคนที่เป็นขั้นรุนแรงเนี่ยอาจจะลงปอดได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มเสี่ยงนะคะทุกคน คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นแล้วเนี่ย แล้วเราไปอยู่ในชุมชนขนาดใหญ่ เราไปพบปะคนโน้นคนนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย เป็นตัวแพร่เชื้อค่ะทุกคน ซึ่ง เราเนี่ยจะต้อง ดูแลทั้งตัวเองรับผิดชอบสังคมนะคะ ก็คือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเนี่ย เราก็ต้องรีบไปรักษานะคะ หรือไม่ถ้า เราคิดว่าการที่ไปที่ชุมชนใหญ่ๆ ไปที่ผู้คนแออัดมันไม่ปลอดภัยก็อยู่บ้านนะคะทุกคน ค่ะ ต่อไปนะคะ มาที่อาการโดยทั่วไปนะคะของทุกคน อาการของคน ที่เป็นเนี่ยแต่ละคนนะคะ มันจะมีเลเวลที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งบางคนเป็นแล้วอ่ะอาจจะแบบมีอาการที่แบบน่ากลัวไปเลย หรือบางคนเป็นก็แบบเป็นอาการแบบปานกลางนะคะ หรือเล็กน้อย ซึ่งอาการทั่วไปเนี่ยก็คือมีไอ แล้วก็คอแห้งนะคะ เจ็บคอ แล้วก็มีอาการที่อ่อนเพลียค่ะ ซึ่งอาการที่พบมีอาการที่พบไม่ค่อยบ่อยนะคะ ซึ่งอาจจะแบบ เป็นในคนที่แบบอาจจะเป็นแบบเกือบขั้นรุนแรงนะคะ หรือปานกลางนะคะ ก็คือมีอาการปวดเมื่อยตามตัว เจ็บคอนะคะ แล้วก็ท้องเสีย ตาแดง ปวดศีรษะ นะคะ หรือลิ้นเนี่ยไม่รับรส แล้วก็จมูกเนี่ยไม่ได้กลิ่นนะคะ หรือมีผื่นมีอะไรตามตัวแบบนี้ค่ะ นี่คืออาการของคนที่อาจจะแบบเป็นขั้นปานกลางและนะคะ ต่อไปคนที่เป็นขั้นรุนแรงเลยเนี่ยก็คือจะหายใจถี่ค่ะ หายใจลำบากเนาะ เจ็บหน้าอก แล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกค่ะ ก็ สูญเสียเรื่องการพูดแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยจะไม่ได้เลย เพราะว่า มันเหนื่อยนะคะทุกคน คนที่เป็นโรคนี้เนี่ย ถ้าเชื้อมันลงปอดแล้วเนี่ยมันจะเหนื่อยมากๆค่ะ ค่ะ วิธีป้องกันนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ย รักตัวเองแล้วก็ รับผิดชอบต่อสังคมเหมือนที่บอกนะคะ ก็ ตอนนี้เท่าที่ทำได้ก็คือให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันไปฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้ไทยเราก็มีวัคซีนแล้วค่ะ ก็คือซีโนแวค แอสตรา แล้วก็ ไฟเซอร์ก็พอมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ อีกอย่างนะคะที่ทำได้ก็คือสวมใส่แมสค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์ก็ล้างมือกันบ่อยๆนะคะทุกคน แมสก็สวมใส่ทุกๆครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ แอลกอฮอล์ก็พกออกจากบ้านใส่กระเป๋าไปด้วยเลยค่ะ ก็ซื้ออันเล็กๆพกใส่กระเป๋าไว้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนดีกว่าเนาะ อยู่บ้านแล้วก็ ป้องกันทั้งตัวเองแล้วก็ป้องกันทั้งคนอื่นได้ด้วยนะคะ ก็ วันนี้ก็ ขอจบการ ให้ความรู้แล้วก็การนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ